พลูแอปเปิลจะมีวิธีเลี้ยงดูแลอย่างไร และก็มีความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ จัดเป็นสายพันธุ์พลูด่างที่ได้รับความนิยม แล้วก็กำลังมาแรงในช่วงนี้ค่ะ พลูแอปเปิลลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับพลูด่างทั่วๆไป แต่ลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือ มีใบกว้างๆ ใบเป็นรูปหยดน้ำ คล้ายๆกับผลแอปเปิล ความด่างก็จะออกคล้ายๆกับพลูงาช้าง แต่ว่าเป็นคนละสายพันธุ์กัน ใบของพลูแอปเปิลจะใหญ่แล้วก็กลมกว่าพลูงาช้าง เดี๋ยวจะมีเปรียบเทียบให้ดูค่ะ ชื่อเรียกของเขาเราสามารถเรียกได้ทั้งพลูแอปเปิล พลูด่างแอปเปิล พลูใบแอปเปิล ชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็คือ Epipremnum Aureum Manjula ถ้านกออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ นี้นกเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะคะ ระหว่างพลูแอปเปิลกับพลูงาช้าง ที่ใบใหญ่กว่านี้คือพลูแอปเปิลนะคะ นี่นะคะ ใบจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือใบกลมๆใหญ่ๆ เหมือนกับผลแอปเปิลนะคะ ส่วนข้างๆเมื่อกี้เป็นพลูงาช้างค่ะ นี่นะคะ พลูงาช้างจะใบเล็กเรียวกว่าค่ะ ถ้าดูครั้งแรกๆเราก็อาจจะยังแยกไม่ออกนะคะ แต่จริงๆแล้วคือคนละสายพันธุ์กัน ทั้งพลูงาช้างและพลูด่างแอปเปิลวิธีการเลี้ยงเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะ เลี้ยงเหมือนกันเลยนะคะ ใครที่ชอบสายพันธุ์พลูก็ไม่ควรพลาดที่จะหามาสะสมค่ะ นอกจากนี้ทั้งคู่ก็ยังเป็นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ และยังประดับบ้านได้อย่างน่าอยู่อีกด้วยนะคะ มาถึงวิธีการเลี้ยงการดูแลพลูแอปเปิลนะคะ การเลี้ยงการดูแลก็ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากๆนะคะ วัสดุปลูกนะคะ ก็สามารถใช้เป็นกาบมะพร้าวสับก็ได้ หรือว่าจะเป็นดินปลูกสายพันธุ์พลูก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็มีขายค่ะ เน้นเป็นวัสดุที่โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดี เวลาที่เรารดน้ำลงไป น้ำไม่ค้างอยู่นานหรือว่าไม่ขังอยู่นานค่ะ ไม่ควรปลูกด้วยดินแน่นๆนะคะ เพราะว่ารากของเขาจะเน่าง่าย แล้วบางทีรากก็จะไม่โตไม่ยาวออกไปด้วยนะคะ วิธีการรดน้ำพลูแอปเปิล รดเมื่อวัสดุปลูกแห้งก็ได้นะคะ แค่เพียงข้างหน้ากระถางพอ ก็คือเราอาจจะต้องเช็คดูก่อนนะคะว่าวัสดุที่อยู่หน้ากระถางเนี่ยแห้งหรือยังเราค่อยรดนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องรดทุกวัน เอาแค่ด้านหน้ากระถางแห้งเนี่ย เราก็สามารถรดน้ำได้แล้วค่ะ นี่นะคะ เขี่ยดูแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าข้างหน้าด้านบนกระถางแห้ง เดี๋ยวเรารดน้ำกันเลยค่ะ แบบนี้คือแห้งแล้วไม่มีความชื้นอยู่ตรงโคนต้นหรือว่าตรงหน้ากระถางแล้วก็สามารถรดน้ำได้เลยค่ะ การรดน้ำเราก็รดจ่อไปที่ตรงโคนต้นนะคะ เพื่อจะทำให้เขาได้รับน้ำเต็มที่ ถ้าเรารดจากด้านบนเนี่ยบางครั้งน้ำก็จะขังอยู่ตรงใบของเขาค่ะ รดให้น้ำไหลลงไปก้นกระถางได้เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเรารดจากด้านบนแบบนี้ ก็จะทำให้น้ำขังอยู่ตรงใบค่ะ น้ำบางส่วนจะลงไปไม่ถึงรากก็จะทำให้เขาเหี่ยวได้นะคะ หรือถ้ายังไม่ได้เลยก็คือ 2-3 วันรดครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แต่อย่าให้นานเกิน 1 อาทิตย์ เพราะว่าจะทำให้ต้นของเขาแห้งแล้วก็เหี่ยวตายไปค่ะ การรับแสงแดดของพลูงาช้าง สามารถตั้งไว้ในที่ที่แดดรำไรหรือในร่มได้นะคะ การรับแสงเนี่ยก็รับแค่แสงอ่อนๆก็ได้นะคะ แต่ไม่ควรตั้งวางไว้ในที่ที่มืดมิดค่ะ เพราะว่าจะทำให้เขาโตช้าแล้วก็ตายไปในที่สุดนะคะ หลีกเลี่ยงการตั้งวางไว้ในที่ที่แดดทั้งวัน จะทำให้ใบพลูเนี่ยไม่สวยนะคะ ใบจะซีดแล้วก็เหลืองไปค่ะ หรือเป็นหนักๆเนี่ยก็อาจจะไม่แดดได้นั่นเองค่ะ ปลูกพลูก็ต้องการแสงนะคะ แต่เราจะต้องให้แสงที่เหมาะสม จะทำให้ต้นไม้หรือว่าต้นพลูของเราเนี่ยสวยนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นไม้ฟอกอากาศช่วยดูดสารพิษนะคะ ลดปริมาณสารพิษในอากาศได้ อย่างเช่นสารฟอร์มาลดีไฮด์ ไซลีน ทูโรอีนนะคะ ทำให้บ้านของเรามีอากาศที่สดชื่นแล้วก็บริสุทธิ์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับไม้ฟอกอากาศ ไม้มงคล ไม้สวยๆ ได้ที่ช่องนี้เป็นประจำนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ